สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแต๋นสะแลนเดอร์นะคะ มื้อนี้ก็เป็นช่วงเย็นของวันที่สี่กุมภาพันธ์พศหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะ มื้อนี้แตนก็สิพาพี่พาน้องมารับชมงานมัสยิดเนาะจ้ะ ปีหนึ่งเพิ่นจะมีเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้ะพี่น้องมารับชมบรรยากาศนำกันเด้อจ้ะ
ใช่ลูกแค่ครั้งนะครับ สิบแปดปีเรานะที่เรานะครับทำดีแล้ว นะ อ่าในโรงเรียนก็
สองหมัด
เยอะนะครับคนเยอะนะครับนะ
ยังสองหมัดนะ ยังสองหมัดเลยค่ะ
พี่น้องช่วยแน่อ่าบริหารจัดการน้องเราอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้นะ เราไม่ต้อง ทำงานเลยทำงานเลย นะครับ เราไปต้องอาจารย์สหัส พี่น้องช่วยเคลียร์โต๊ะที่ว่าเสร็จแล้วนะครับนะ จากมันเข้าหลังจะมา เออจะมา เอาเอาเอาน้ำชาก่อนไม่ต้องเช็คลบ เชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่าตอนนี้พี่น้องแล้วนี่กินแล้วกินแล้วไหม อ่ากินแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เออทำดีละเก่งร้อยแล้วว่ะเออรับมันไหมหรอพยายามใหญ่คาด พี่น้องเดินเข้าไปข้างในนู้นก่อนครับข้างในนู้นมันมีโต๊ะวางอยู่พอพี่น้องมานี่พี่น้องจะนั่งด้านหน้าถึงไม่เห็นโต๊ะด้านหน้านู้นครับนะ นะครับรอครับนี่แหละทำเป็นซูปบ้านกันกิเล่เราคิดจิตมาช่วยกันพี่น้องเออนี่เราระดมคนในชุมชนใหญ่แล้วนะครับอ่าบ้านตอกก็มีนะครับพี่น้องบ้านเรามากันเยอะนะครับฉะนั้นวันนี้นี่เต็มวันเลยนะครับนี่ผมกัน ทั้งวันเลยกันนะครับนะฉะนั้นเราขอมาอับพี่น้องนะถ้าว่าไม่ทันไม่ได้ก็ขอมาอับแต่ว่าได้ยินทุกคนเลยครับพอเก่งเราทำเต็มสู้โต๊ะตังเรืออยู่เราเอามากางให้พี่น้องได้เลยนะครับนะจะมีโต๊ะตังเรืออยู่เรามากางเพิ่มให้พี่น้องได้เลยเพราะว่าสถานที่เรานี่เราเอาโต๊ะมาลุยแต่ว่ามันไม่พอสถานที่นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ถึงมาลุยลาวนี่เชิญครับ
รอรถพริกอย่างเดียวนะ เพราะรอรถพริกอย่างเดียว
ลาไปก้ม ครับ
ใส่แต่ซอสมาซะเลย
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลย
ใส่ซอสพริกอย่างเดียวของแก
นะครับ อ่า งานของเราครับอ่าพี่น้องบิ๊กไทยอ่าพี่น้องส่วนมอมถึงมาเชิญเลยเชิญเลยครับ โอเคจะเดินหรือว่าจะหอบ
ใกล้เกลือกับ
<laughs> เดินไปเลยครับ อ่าพี่น้องเดินเข้างานไปแล้ว พี่น้องชายวิกิตให้เป็นโอกาสเดินเล่นเสื้อผ้าก่อนครับโอเค อ่าพี่น้องเห็นว่าอ่ามันแน่นแน่กับพี่น้องเดินเล่นเสื้อผ้าก่อนต้องผักไว้แล้วมากินก็ได้นะครับนะ อ่าพยายามทำให้เต็มสู้เต็มที่นะครับคนที่อยู่เบื้องนอกก็พยายามเคลียร์สถานที่พี่น้องบ้านโลกเพิ่งถึงมาลาว อืม ไม่ต้ม เชิญครับเชิญ ครับเออพี่น้องมาเลยครับมา ต้อนรับพี่น้องทุกโรงเรียนของเราครับต้องช่วยกันนะครับช่วยกันเดินร่วมมาเลยหายใจหายได้ทันนะครับ เรื่องของเรื่องคือเก่งก็ทำร้อยแน่กัน พอเก่งก็ทำร้อยที่นี่คนก็เต็มเลย พอคนเต็มถึงคนกินก็กินนั่นเลยก็ร้อยล่ะเต็มร้อยล่ะสลามอะลัยกุมนะครับ นะครับ พี่น้องเชิญเลยครับเชิญเลย นะครับอ่าพี่น้องครับพี่น้องอ่ามึงมากหรือเปล่าเชิญเลยอ่า อยากมากพี่น้องมาก อาซานะครับนะให้พี่น้องได้พักผ่อนอาซากันสักแป๊บนึงนะเพื่อที่จะ เว้นระยะเวลาให้พี่น้องได้อาซานะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ห้าถุงร้อยห้าถุงร้อยค่ะห้าถุงร้อย เดียวยี่สิบห้าสองถุงห้าสิบรับห้าถุงร้อยเดียวค่ะ ไอ้นี่หนึ่งโลร้อยยี่เรา สิบร้อยยี่ เอาแบบไหนดีคะ
เอาแบบเอา
ไอ้นี่ร้อยสาม
เอาเป็นร้อย
ให้ร้อย
ไม่เอาเป็น เบียร์ตั้งติดแก้ว อีลิงก็หลับไป
เราวิ่งตามงานอยู่แล้วครับ เราส่วนมากเราจะไปกับพวกโอท็อปกลุ่มโอท็อปครับ ของพาณิชย์ของโอท็อปอย่างนั้นนะเพราะเราไม่ค่อยได้มาแต่ทางนี้เรามาบ่อยแต่ก่อนถ้ามีงานมัสยิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปตามงานมัสยิดใช่ไหมคะ
อ่ามัสยิดครับกับโอท็อปครับของพาณิชย์
ค่ะค่ะ
พาณิชย์จังหวัด
เอ่อเจ็ดสิบห้าบาท
สแกนตรงไหนคะ แต่กระถางนี้เนาะ เออไม่เทเทมันแคบ
เลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
ลง YouTube เหรอคะ <laughs> ยำไข่แซ่บค่ะ ถ่ายเสร็จซื้อได้นะคะ <laughs> แค่ค่ะวันนี้
อ๋อ ขายที่แรกเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ร้านแรก ไม่พึ่งเลยค่ะ ไม่แคบเลย
ปกติขายที่ไหนคะพ่อค้า
ขายตามตลาดทั่วไปครับผม
อ๋อตามตลาดทั่วไปนะคะ
ขายตามตลาดตามงานทั่วไปเลย
อันอันเท่าไหร่ครับพ่อค้า
สามไม้สิบบาทครับผม
ฟ้าสามไม้สิบบาท
ครับ ครับ
มาเด้อจ้าพี่น้องว่าเบิ่งการทำสายไหมสูตรโบราณเด้อจ้า หาดูหาชมได้ยากเด้อจ้าพี่น้อง มาจากอุบลราชธานีค่ะ ค่ะมาจากอุบลค่ะ เป็นคนอีสานโดยแท้นะคะ ครับพี่น้องเขาเห็นกันจังซี่เด้อจ้า เคยได้ยินแต่บ่เคยเห็นการทำเลยนะคะพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่งลีลาการทำสายไหมเด้อค่ะ ปกติขายที่ไหนคะพ่อค้า สะเดา โอ้สะเดาน้องก็ไปบ่อยค่ะไปประจำ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ดูมาชมเด้อค่ะ ครับ มารับชมเด้อค่ะพี่น้องบ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ มารับชมนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
อ่า
เป็นประมาณ
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري في قرآن رح رحمن في قرآن رحمن رحمن قرآن املأ قلبي قرآن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن. يا نور يا محكم يا وضاء العين كريم يميل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. قرآن املأ قلبي قرآن واصل حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن.